สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับอันนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ คนที่อยากจะถ่ายน้ำมันเครื่องเองแต่ว่าไม่มี ประแจถอดนะครับแต่วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีทำ ที่ถอดนะครับถอดกรองน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีอันนี้นะครับท่อ PVC 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ต้องมีเลื่อยตัดเหล็ก แล้วก็ครีมอุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็คัตเตอร์ แล้วก็ท่ออันนี้ท่อ รู้สึกจะเป็น3 นิ้วนะครับ แล้วก็เหล็ก 2นะครับ แล้วก็ลวด แล้วก็ อันนี้ครับประแจดัดเหล็กนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราใช้ ครีมดัดก็ได้นะลืมอีกอย่างครับมีเตาถ่านคือต้องลนได้เตาถ่านนะครับ อันนี้ถุงมือผมใส่เพราะว่ากันร้อนนะครับ เดี๋ยวตอนจับแล้วมันจะร้อน มาลน ก่อนนะครับลนให้อ่อนตัวนะครับ ลนเตาถ่านดีนะครับเพราะว่ามันจะ ดีฝ่าลนเทียนลนอะไรงั้น อันนี้ได้ความร้อนดี ตอนเราลนเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะอ่อนตัว ผมลองดู อ่อนแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เอากองนะครับกองด้านตูดมันนะครับเอามาใส่นะครับ ใส่เข้าไปถึงแค่หยักอันนี้พอนะครับ แล้วเราก็เอายางใน รัดนะครับ ยางในรัด รัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็ จับไว้นะครับจับไว้แล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเย็นตัว เราก็ถอดยางในนะครับ เดี๋ยวต้องรอกันแป๊บหนึ่ง ผ่านไปประมาณ10 นาทีอันนี้ก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาออก นี่นะครับ โอ้ยแข็งหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ย มันจะมีรูตรงนี้แล้วนะครับถ้าเราใส่นี้ไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหมุนกองได้นะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จแค่นี้นะครับเดี๋ยว เราต้องตัด ตรงนี้ไปถ้าเราเอายาวเลยอ่ะมันเมื่อกี้ผมไปดูใต้ท้องรถแล้วมันจะติด ปีกนกนะครับฉะนั้นผมจะตัด4 นิ้วนะครับ ตัดลงไป4 นิ้ว ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยว อันดับต่อไปเดี๋ยวเราต้อง เจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อใส่เหล็กตัวนี้นะครับ สว่าน เดี๋ยวเจาะรู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกด้านหนึ่ง ให้รูใกล้เคียงกันตรงกันนะครับ ตรงนี้ ได้แล้วนะครับ เจ๋งเลย นี่ครับ ได้แล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็ต้อง วัดตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง เกินหน่อยไม่เป็นไรครับตรงนี้ถ้าเดี๋ยวมันเกินเดี๋ยวตัดเอา นี่นะครับ แล้วเราก็ใช้ประแจ ตัดเหล็กนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ครีมตัวใหญ่ก็ได้นะครับ นี่นะครับงอได้แบบนี้2 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอามาลองวัดดูก่อน อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัดข้างนอกก็ได้นี่ครับเราต้อง เอามาใส่รูนี้นะครับ ใส่รูนี้นะครับ สองข้างเลย อันนี้จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาลวดมัดซะหน่อยนะครับ ลวดมัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดถุงมือก่อนนะครับ มันเกะกะนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เอา นี่นะครับท่อที่เมื่อกี้ตัดไว้เอามาใส่นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอา ประแจ ดัดเหล็กอีกนะครับ นี่นะครับ ผมดัดถูกทางไหมเนี่ย นี่นะครับ อันนี้นะครับจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดลองถอดกันนะครับ ว่าจะออกไหม เดี๋ยวเราจะเอาไปสวมด้านเดี๋ยวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองที่รถกันเลยนะครับ อันนี้ผมทำยาวไปนิดนึงแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับเราก็ต้องใส่ ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยเราก็หมุนเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับดูที่กอง กองมาใกล้ๆมาใกล้ๆเลย นี่นะครับเนี่ยหมุนได้แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย เจ๋งมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมหมุนกลับที่ก่อนเดี๋ยวน้ำมันออกพอดียังไม่ถ่ายแต่ว่าผมมาสาธิตให้ดูนะครับ ก็เป็นวิธีทำที่ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเองเนี่ยมันก็จะได้มีที่ถอดนะครับเพราะว่าถ้าไปถ่ายตามร้านน่ะมันก็ค่อนข้างแพงนะครับบางทีช่างเขาก็เอาค่าแรงตั้งหลายร้อยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ